พี่มิ้นพี่มิ้น
ว่าไง
มีลูกค้าถามมาว่าไอสารสกัดกลูต้าไทโอนเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร
อืมโอเคได้ เดี๋ยวฟังคลิปนี้พี่จะบอกให้หนึ่งเลยนะหลักๆเลยเนี่ยเขาดูแลเรื่องการต้านอนุมูลอิสระที่จะถูกเปลี่ยนไปเป็นกลูตาไทโอนเพื่อดูแลความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายได้และสองเลยนะคือการล้างสารพิษในร่างกายช่วยดูแลเอนไซม์ชนิดต่างๆในร่างกายโดยเฉพาะกลูตาไทโอนเนี่ยมันจะช่วยจัดการสารพิษออกจากร่างกายได้และสามนะดูแลเรื่องระบบเม็ดเลือดขาวถ้าเม็ดเลือดขาวในร่างกายของคนเราเนี่ยมันดีนะมันก็จะทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยแข็งแรงนั่นเองสี่เลยนะดูแลเรื่องผิวให้สว่างกระจ่างใจมนสารสกัดแอลกลูตาไทโอนเนี่ยต่อสู้กับสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำให้เกิดฝ้าและนอกจากนี้นะกลูตาไทโอนยังไปสกัดกั้นการทำงานของเอนไซม์ที่ส่งผลให้เม็ดสีเมลานินนั้นๆเนี่ยหยุดสร้างขึ้นด้วยจึงทำให้ผิวที่เกิดใหม่นั้นน่ะมันแจ่มว้าวเลยแหละแม้ว่าร่างกายของเราจะสามารถผลิตกลูตาไทโอนได้เองแต่ถ้าเราทานอาหารไม่ครบห้าหมู่เนี่ยและมีความเครียดสะสมก็จะทำให้ร่างกายรับกลูตาไทโอนได้ไม่เพียงพอต่อการนำไปใช้ในแต่ละวันได้เราเลยต้องหาอาหารเสริมที่มีกลูตาไทโอนเช่น Life L กลูตาพัดคอลลาเจนกระปุกนี้เลยเพื่อไปดูแลให้ร่างกายเนี่ยได้รับ L กลูตาไทโอนให้เพียงพอในแต่ละวันได้ความรู้ดีๆยังมีอีกเยอะหากชอบคลิปนี้กดติดตามมาได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า